พูดไม่จบเวลาอยู่ข้างเราแต่ทุกอย่างอยู่ข้างเขา <laughs> เพราะฉะนั้นก็ถึงได้บอกว่ามันมันมันเป็นการรักษาสมดุลว่าโอเคเข้าใจว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นเกมสั้น
อืม อืม
มันเป็นเกมยาวเนาะแล้วก็ ประชาธิปไตยมันไม่ได้เป็นเส้นตรง
อืม
มันก็จะมีซิกแซกไปมา แต่ว่าเมื่อมันถึงเวลาว่ามันเป็น tipping point ว่ามันถึงเท่าไหร่เนี่ย มันมีความเป็นไปได้อยู่ ซึ่งผมกับ คุณธนาธรก็ดีหรือคุณชัยธวัฒน์ก็ดีเนี่ยหนึ่งกับสามใช่ไหมผมสอง
อืม
หนึ่งกับสามเนี่ยก็เห็นตรงกันว่าไอ้ถ้าจะให้มันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเนี่ยมันต้องใช้หลายองค์ประกอบมาก
ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้มันยั่งยืนที่สุดเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องของเอ่อเลือกตั้งชนะอย่างเดียวแน่นอนหรือมีสส
อืม
สองร้อย สามร้อยเสียงก็ไม่ได้หมายความว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้แน่นอน
อืม
อ่าเป็น uprising แน่นอนก็มันก็มีกระแทกกันไปกระแทกกันมาบางที่ก็สำเร็จบางที่ก็ไม่สำเร็จ เรื่องของ การทำงานทางความคิดกับภาคประชาสังคมกับประชาชนว่าประเทศไทยทำได้ดีกว่านี้ก็เป็นเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนผสม สี่ห้า ก้อน
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้มันดีที่สุดก็คือให้มันผ่านระบบรัฐสภา
อืมอืมอืม
ที่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างอย่างยั่งยืนการมีรัฐธรรมนูญที่ดีการมีอะไรที่ดีซึ่งถ้ามันง่ายมันก็คงไปแล้วแน่นอน
อืมอืม
ก็ต้อง ต้องต่อสู้แล้วก็ต้อง ไม่เสียกำลังใจด้วยตัวของตัวเองแล้วก็เข้าใจว่านี่คือ
อืม
long game ไม่ได้เป็น short game
อืมพรรคพรรคก้าวไกลจะอยู่ยังไงในภาวะที่พอเป็นรุ่นธนาธรธนาธรก็โดนเล่น อนาคตใหม่ก็โดนยุบพอมาถึงพิธาพิธาก็อาจจะโดนเล่นแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะมีเรื่องของคดีอื่นๆเกี่ยวข้องมาอีกเนี่ย พรรคฝ่ายรัฐบาลนะครับนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลก็บางคนก็บอกว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยทุกพรรคจะสามัคคีกันรุมพรรคก้าวไกลไม่ให้ได้ผุดได้เกิด
ครับ
พรรคก้าวไกลคุณพิธา
ครับ
จะต่อสู้ทางการเมืองยังไงในเวลาที่คนของพรรครัฐบาลเขาบอกแล้วว่า พรรครัฐบาลรอบหน้าเนี่ยเขาจะรุมคุณอย่างแน่นอนไม่ให้คุณได้ผุดได้เกิดอีกเลย
อืม ก็ความสม่ำเสมอ นะแล้วก็ความไม่ยึดติดกับบุคคล
อืม
แล้วก็การเตรียมเตรียมคนใหม่ๆขึ้นมาอยู่ด้วยเสมอ สรุปสั้นๆก็คือความเป็นสถาบันมากกว่าความเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งใช่ไหมตอน ที่ คุณธนาธรคุณปิยบุตรกับอีกสิบกว่าคนโดนตัดสิทธิ์ไปทุกคนก็คิดว่าวิเคราะห์แล้วก็ถามคำถามว่านี่คือจบแล้วใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันพอผมขึ้นมาก็ต้องใช้เวลา
อืม
แล้วก็ในที่สุดก็พิสูจน์ให้เห็นว่าโตขึ้นมา สองสาม เท่าเป็นไปได้ในการเลือกตั้งครั้งแรกและสามารถที่จะชนะการเลือกตั้งได้ด้วยด้วยวิธีที่
อืม
เป็นวิธีการเมืองอย่างที่เราเชื่อถือสิ่งที่เราทำมาถูกทางแล้วใช่ไหมในขณะเดียวกันก็ต้องมีบุคคลที่สามคุณชัยธวัฒน์หรือรุ่นรุ่นต่อไปเนี่ยที่เขาก็ต้องให้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองแล้วรุ่นหนึ่งรุ่นสองไม่เคยทิ้งก็คือยังกลับมามาช่วยอยู่เหมือนกับว่าแค่แปะมือกันแล้วกลับไปอยู่ข้างหลังแล้วก็สะท้อนกลับมาแล้วถึงเวลาอีก
อืม อืม
ห้าหก ปีคุณธนาธรก็ออกมาแล้ว
อืมอื
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหมุนมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ มันจะเหมือนเป็นแบตเตอรี่ที่ไม่มีวันหมด แต่ตราบใดก็ตามถึงแม้ว่าจะไม่มีใครตัดสินคุณเลย แต่คุณทรยศประชาชนเนี่ย คุณก็เหมือนกับว่ามีมีตัวตนอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ ทำตามสิ่งที่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองใจทำว่าว่า why politics หรือทำไมต้องมาเล่นการเมืองตั้งแต่ ตอนแรก เพราะฉะนั้น consistency ความสม่ำเสมอใช่ไหมครับ การวางแผนแล้วก็การจะทำให้มันไม่ได้ยึดติดกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งว่าถ้าบุคคลนั้นไม่อยู่แล้วก็กลายเป็นเป็นพรรคที่ไม่มีของอยู่ข้างใน แต่ตอนนี้ผมมั่นใจว่า ถ้าถ้าใช้คำพูดของหัวหน้าชัยธวัฒน์ก็คือ บี เอ็น เค model ว่ามันมีหลายคนหลายประเภทที่จะขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีคนที่พร้อมที่จะเข้ามาสมัครในครั้งต่อไปอบจก็จะมีคนใหม่เข้ามาเทศบาลก็ยังจะมีคนใหม่เข้ามา เดี๋ยวผู้ว่ากทมก็ยังจะมาแล้วเดี๋ยวก็ยังจะมีการเลือกตั้งใหม่ตราบใดก็ตามที่เราไม่เลิกด้วยตัวของเราเองมันก็ไม่แพ้หรอก
อืม